สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ ติดเตอร์ ตัวเล็บ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Pertlab Channel นะ วันนี้อยู่ในเกม Path of Exile แล้วก็ อันนี้จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ monk แบบฉบับเริ่มต้นเลยนะครับ เพราะว่าผมยังอยู่แค่ Act 3 เริ่มต้นตั้งแต่ Act 1 2 มาเนี่ย Act 1อ่ะมันไม่ยากครับ 1 2 ผมบอกเลยว่าไม่มีอะไรยาก สิ่งที่มันจะเริ่มยากคือ2ปลายๆ3ขึ้น3 3 กลางๆขึ้นไปเนี่ย มันจะเริ่มมีปัญหา มันเริ่มมีความยุ่งยากขึ้นมา คือเอาไล่ไปตั้งแต่ Act 1 ก่อนเนาะ Act 1เนี่ยผมใช้ skill จากไอ้ตัวนี้เนาะท่าทุบเนี่ย
Falling Thunder is a lightning area attack.
ท่า ทุบเลยแค่นี้ แล้วก็ใช้คู่กับท่า
With Killing Palm equipped,
ปาล์มตัวนี้ครับ มันจะพุ่งเข้าไปคุณเห็นไหมว่ามีจุดบน
monsters will display these blue indicators when they are low on life.
หัว เมื่อจุดขึ้นบนหัวมอน คุณสามารถใช้ Killing Palm ตัว
Use Killing Palm to dash to these monsters and cull them for an instant kill.
เนี้ย พุ่งเข้าไปเพื่อเก็บ power charge พอคุณเก็บ power charge ได้ปุ๊บ มันจะ enchant skill นี้ครับ
Falling Thunder is a lightning area attack.
ไอ้ Falling Thunder เนี่ย มันจะ แรงมากแล้วก็มี ระยะที่ไกลมาก
If you have power tokens,
ช่วงแรกๆก็ใช้2 skill นี้ครับเป็นหลักเนาะ จนกระทั่งคุณมีระฆัง พอคุณมีระฆังเกมเริ่ม change ละ คือเราตีระฆังได้แต่ว่าผมแนะนำนะว่าก็ยังใช้ Killing Palm กับไอ้ skill Falling Thunder นี่อยู่ เดี๋ยวผมย้ายนี่ออกก่อน มันบัง เนี่ย Falling Thunder กับ Healing Palm มันได้ยาวเลยครับ เล่นได้ยาวเลย จนกว่าคุณจะมี Tempest Fury สำหรับคนที่เล่นสายสายฟ้าเนาะ หรือถ้าคุณเล่นสายน้ำแข็งก็จะใช้เป็น Ice Strike นะครับ แต่ตัวนี้ผมเล่นสายสายฟ้า ผมก็ใช้เป็น Tempest Fury นะ มีจุดหนึ่งผมลองเอา totem Shockwave ไปใช้ บอกเลยว่าใช้ได้ดี ใช้ได้ดีมาก ช่วง Act 2เนี่ยผมใช้ totem เล่นแล้วก็โอ้สบายดี คือผมใช้ totem แล้ววาง totem ปุ๊บผมก็ทุบสายฟ้าแล้วผมก็เก็บใช้ Killing Palm เก็บชาร์จไปเรื่อยๆ วนอยู่แค่นี้เลย มันก็เอ้ย smooth ดี แต่มันก็ คือส่วนตัวผมนะ ผมเล่นสาย totem มาแล้วหนึ่งตัวเต็มๆ ผมก็ไม่อยากจะหยิบ totem มาเล่นเท่าไหร่แต่แบบ คือเล่น monk อ่ะมันลำบากจริง แต่พอหยิบ totem มาแล้วแบบโอ้โหมันง่ายกว่าเยอะเลยคือ totem ง่ายกว่ามาก ผมก็เลยแบบโอ้โห monk ลำบาก แต่ว่าเราจะหาวิธีทางที่เป็นของ monk เอาว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกยากคุณลองหยิบ totem มาใช้ ตั้งแต่ Act 1เลยนะฮะตั้งแต่ Act 1เลยนะเวล9เนี่ยตรงเนี้ยไม่ใช่ skill เวล9สิแถว2มันใช้ตั้งแต่ gem level 3เองแป๊บเดียวคุณก็ใช้ได้แล้วนะครับ skill totem แล้วคุณก็ลิงก์brutal ลงไป brutality ที่เป็นการเพิ่ม damage นะครับ บลูแต่ผมมาให้เนี่ยใส่ gem มันเนี้ย support ลงไป brutality แล้วก็ใส่คู่กับ fast attack นะครับ speed attack speed attack speed น่าจะมีอยู่ เอาไม่ใช่ใส่คู่กับตัวนี้ครับ มา Martial Tempo ตัวนี้เนาะก็ทำให้ totem มันตีแรงแล้วก็ตีได้ค่อนข้างเร็ว หรือคุณจะใส่เป็นวาง2 totem ก็ได้นะ ใส่ตัวนี้ไปก็ได้ ใส่แทนตัวตีเร็วนะ วาง2 totem แล้วก็ใส่ Overabundance ตัวเนี้ยเพิ่ม1 totem บวกไปกับที่บอก attack 35%เมื่อกี้ brutality นั่นแหละครับก็สามารถเล่น act แรกได้สบายแล้วนะครับ ต่อมาครับพอคุณเล่นถึงจุดที่ปลด skill นี้ครับ Storm Wave อันนี้คือ game change ของจริง Storm Wave คือ skill ที่คุณจะใช้เป็น skill หลักทันที แต่พอคุณถึง Act 3คือ Storm Wave เนี่ยมันไม่ยากเลยครับ มันแรง มันแรงด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว คือใส่เพิ่ม range เพิ่มอะไรให้มันตีแล้วแบบโดนหลายๆตัวเพิ่มถ้าเกิดคุณมีเพิ่ม projectile ก็ใส่เพิ่ม projectile ไป คือเพิ่มจำนวนเส้นที่ออกไปนะผมใส่ Storm Wave เนี่ยผมใส่อย่างตัวเนี้ยผมใส่ตัวนี้ไปเนาะก็คือจะเพิ่ม2เส้น ไอ้ที่เส้นที่ยิงออกไปสายไฟยิงออกไปครับจะเพิ่มไป2เส้น ซึ่งมันทำให้ Storm Wave อะมันยิงเป็น3เส้น มันโคตรดีเลย เออแล้วเพิ่ม Area of Effect ไปนะครับ ทีเนี้ยไอ้เม็ดสุดท้ายเนี่ยตอนแรกผมไม่ได้ใส่ตัวนี้เนาะผมใส่เป็นเพิ่มช็อคเพิ่ม damage สายฟ้าอะไรพวกนี้ไป ซึ่งต้องบอกว่าตอนที่ผมเล่นช่วงแรกอะ่ะผมใช้แค่ skill 2ช่อง ผมก็ใส่แค่2ตัวนี้เนาะแล้วผมเพิ่งได้ gem ปลดช่องที่ 3 มาใน Act 3ซึ่งคิดว่าเพื่อนๆน่าจะมีปลดได้ใน Act 3เหมือนผม เพราะว่าเพื่อนผมที่เล่นมาด้วยกันก็ปลดได้ใน Act 3ผมก็เลยพยายามทำให้มันเหมือน new player ที่เล่นมาเนาะก็คือไม่ได้เอาของในคลังมาใช้เท่าไหร่นัก ก็มาปลดที่ Act 3เหมือนกันก็ใส่เป็นตัวนี้เข้าไปในทีหลังนะ ซึ่งตัวนี้ผมใส่เพราะว่าหลังจากที่ผมได้ skill ที่ชื่อนี้Charge Staff skill เนี้ยจะทำให้ตีออกมาเป็นคลื่นนะครับ ทีเนี้ยไอตีออกมาเป็นคลื่นได้อะคุณจะใช้ได้มันต้องมี power charge ทีเนี้ยความยุ่งยากทุกอย่างมันมาลงตรงนี้แล้วนะครับ คือมี power charge อ่ะเดี๋ยวผมใช้ storm wave ให้ดูของผมตอนนี้นะจะเป็นหน้าตาแบบนี้ฮะเนี่ย storm wave นี่นะ storm wave อ่ะเดี๋ยวดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผมใช้ storm wave ตอนนี้ คุณจะเห็นว่าปึ๊กอ้าวยัง เนี่ยผมมี power charge 3 แล้วนะครับ แล้วผมก็ใช้ charge staff เพื่อตีไกลหรือตีด้วย storm wave แล้วมีคลื่นออกไปด้วย นะ เอ๊ะ ไม่ใช่ มีไหมวะ แต่มันว่าเนี่ย charge staff มันได้อย่างนี้ครับ มันตีแล้วมันเป็น wave ออกไป ซึ่งอันเนี้ยแรงมาก แรงมาก เนี่ย วิธี gameplay ก็จะแนวๆนี้ครับ อ๋อ มีตัวทองโผล่มาด้วย อ่ะ เดี๋ยวตัวทองอยู่ไหนเนี่ย ถ้าตัวทองไม่ตายมันไม่หมดแน่เลย ตัวนี้ นี่ไง แป๊บเดียวเห็นไหม เนี่ยมันแรงแรงมาก แรงมาก คือแบบแรงเกิน ตัวทองอีกตัว เนี่ยครับ อันนี้คือ gameplay ตอนนี้ที่อยู่ Act 3คือ chill chill เลย ทีนี้ monk ถ้าไม่ไหวจริงๆ ผมแนะนำให้คุณไปซื้อของในตลาด ซึ่งแนะนำว่าซื้อของชิ้นละ 1-2x ก็พอนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออาวุธ อาวุธนะครับ อันนี้ผมซื้อมา x 2x สักอย่างนี่แหละ สิ่งที่ผมต้องการจริงๆ คือ damage ของกระบองนะครับ damage ของกระบองอ๋อเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องการ generate power charge ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นมาผมถึงได้ power charge เนาะ คือ mechanic มันคือจากตัวนี้ครับ Electrocute ตัวนี้เนาะ มันบอกว่า skill wave ตัวเนี้ยยิงไปแล้วอ่ะจะไม่ติดช็อค จะไม่ติดช็อคแล้วครับ แต่จะไปติดElectrocution ซึ่งมันคือมันบอกว่า Electrocution มันจะทำให้ไม่ติดสถานะ แล้วสถานะใดๆที่เกิดจาก skill นั้นๆ หลังจากที่เราใส่ gem support มันนี้ลงไป ไม่ว่าจะเป็นการ freeze การช็อค การเผาไหม้นะครับ จะไม่ติดแล้ว แต่ว่ามันบอกว่าแลกมาด้วยกับว่า ถ้าคุณใช้ skill สายฟ้า โจมตีทำให้เกิดการชะงัก เออ คือคำว่า electrocute ตัวเนี้ยคือการชะงัก พอมอนชะงักปุ๊บ ตัวเนี้ยมันจะไป ตัวเนี้ยคือทำให้มอนชะงักถูกไหม มันจะไปลิงก์กับ support gem เม็ดนี้ครับ Combat Frenzy Combat Frenzy บอกว่าเมื่อทำให้มอนติด freeze หรือติด electrocute หรือติด pin ก็คือห้ามขยับห้ามติด freeze ก็คือแช่แข็งติด electrocute ก็คือเหมือนช็อคแบบ stun stun อยู่กับที่แบบตัวกระตุกอยู่กับที่ pin ก็คือห้ามเดิน ถ้าติด3สถานีได้ คุณจะได้ Frenzy Charge คำถามต่อมาคือ อ้าว ได้ Frenzy Charge แต่เราต้องการ Power Charge มันแปลกๆ ผมก็เลยจะบอกว่ามาอัพตรงนี้ครับ อัพ node นี้ครับ Resonance Resonance เนี่ยมันบอกว่าเมื่อคุณได้ Frenzy Charge คุณจะได้ Power Charge ถ้าคุณได้ Power Charge คุณจะได้ Endurance Charge ถ้าคุณได้ Endurance Charge คุณจะได้ Frenzy Charge มันจะสับกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่อัพ node นี้ไปแล้วอะการที่เรา gen Frenzy Charge อะเราจะได้ Power Charge มา นั่นเป็นเหตุผลที่ย้อนกลับมาว่าทำไมเราถึงใช้ Combat Frenzy เพราะเราได้ Frenzy Charge เราจะได้ Power Charge ทีนี้เราได้ Frenzy Charge จาก 2 วิธีหลักๆ ที่ได้จาก monk อะนะ ก็คือ Freeze หรือ Electrocute Freeze เพราะว่า monk สามารถเล่นน้ำแข็งได้ สายฟ้าสามารถทำ Electrocute ได้แต่คุณต้องใส่ gem support เพิ่ม 1 อัน ต่อมาครับที่ผมลิงก์เพิ่มใน Combat Frenzy คือ Profusion Profusion ตัวนี้มันบอกว่ามีโอกาส 50%ที่คุณจะได้อะไรก็ตามที่มันลิงก์อยู่เพิ่ม1ชาร์จ ซึ่งชาร์จตัวเนี้ยมันหมายถึงpower charge เอ้ยหมายถึง Frenzy Charge ซึ่ง Frenzy Charge ลิงก์กับ node Passive Resonance ก็คือจะได้ power charge อ่ะ เริ่มเห็นภาพ ต่อมาแล้วทำให้ติด Electrocute ยังไง กลับมาที่ skill Storm Wave ที่ผมบอกตอนแรก Electrocute Support Gem จะทำให้ไม่ติดช็อค Support Skill cannot inflict shock แต่ damage จากสายฟ้าจาก Support Skill นี้จะทำให้เกิดจะ contribute ก็คือการนำไปสู่ electrocution หรือ electrocute นั่นเองนะครับ ซึ่งมันเป็นคำว่า build up นั่นหมายความว่า ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดคือการตีไปเรื่อยๆเนี่ยเหมือนติด stun อ่ะ มันมี stun build up ก็คือหลอดมีหลอด แล้วพอหลอดถึงจุดหนึ่งมันจะติด electrocution เออ ซึ่งพอติดปุ๊บ เราก็จะมา gen frenzy gen frenzy ได้ power charge ได้ power charge คุณก็จะมี skill ไปเคลือบกระบองด้วย charge staff ทีเนี้ย damage หมู่คุณก็มี damage เดี่ยวคุณก็โคตรแรง ผมบอกเลยนะ damage หมู่คุณมี แต่อาจจะมีสู้บางสายในเกมไม่ได้แต่ damage เดี่ยวที่คุณมีเนี่ยแม่งแรงแบบ แรงโลกแตกแรงบ้าบอแรงแบบแรงไม่รู้จะแรงยังไงแล้วนะครับ คือ skill เนี่ยจะทำให้ตีแล้วมี wave ออกไปนะแล้วตีแรงขึ้นด้วยนะครับ แล้วต่อมาก็คือผมใช้เป็น 35%ที่จะกดใช้ skill โดยที่ไม่เสียชาร์จ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือทำให้มันอยู่ระยะเวลานานขึ้น ก็คือ buff จะอยู่นานขึ้นนะ ทีนี้สิ่งที่ทำให้ง่ายขึ้นเวลาตีบอส หลังจากที่คุณใช้ Storm Wave ในการ gen ใช่ไหม ใช้ Charge Staff ในการ buff Staff แล้ว คุณใช้ Tempest Fury ครับในการทำ damage เดี่ยว skill เนี้ยแรงมาก แล้วอาวุธสำคัญคือ Attack Speed กับถุงมือ ต้องมี Attack Speed ในถุงมือและอาวุธนะครับ มันจะทำให้ตีเร็ว ส่วน gem ที่ลิงก์กับTempest Fury ตัวนี้ก็คือ Martial Tempo ตีเร็วครับ แน่นอนตีเร็วเพิ่ม Area ก็คือเวลาเราผ่าลงไปครั้งที่สุดท้ายเนี่ยมันจะผ่าเนี่ยผ่าแรงขึ้นเรียกว่าผ่าไกลขึ้นปะผ่าแรงขึ้น เออ ผ่าแรงขึ้น เพราะว่า skill เนี่ยมันเป็น AOE เล็ก ๆ อยู่แล้ว ซึ่งเราใช้ skill นี้ในการตีเดี่ยวเป็นหลัก เพราะฉะนั้นการลดระยะของวงลงมาเพื่อเพิ่ม damage เป็นเรื่องที่ทำได้ เป็นเรื่องที่ควรทำด้วยนะครับจะทำให้ skill ตีเดี่ยวนั้นแรงมาก ๆ ต่อมาเม็ดสุดท้ายที่เราใส่คืออะไรวะเนี่ย Crescendo อ่ะซึ่งตัวเนี้ยมันบอกว่า strike ครั้งสุดท้ายอ่ะมันทำให้ออกสองครั้งได้ อันนี้คือที่ผมใช้อยู่เนาะก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เห็นปะมีผ่าสองครั้ง แบบนี้คือปกติจะผ่าครั้งเดียวเนี่ยผ่า มันจะผ่าแค่ครั้งเดียวแต่เนี้ยจะผ่าสองครั้งก็คือจาก support gem เม็ดนี้ นะครับ ยิ่ง combo กับ ไอ้ Tempest Bell ก็คือ damage กันระนาวเลย ก็คือ damage พอเราเคลือบไปแล้วมันตีเป็น AOE ตีไกลขึ้นถูกไหม damage AOE จากกระบองเราที่ใช้ Tempest Fury ก็จะโดนบอสด้วย แล้วมันก็โดนระฆังด้วย โดนระฆังง่ายขึ้นง่ายขึ้น ก็คือ damage ทั้งกระบองก็ยังอยู่ damage ระฆังก็เพิ่มมาอีกทีหนึ่ง เนาะซึ่งระฆังผมตอนนี้ใส่เป็น Extra Lightning อยู่ แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งไอตัวเนี้ยสำคัญนะครับ Overabundance ตัวเนี้ยใส่ที่ระฆังไว้นะครับ โคตรโคตรสำคัญ ในการทำ damage ที่ต่อเนื่อง เพราะว่าระฆังเวลาคุณเล่นจริงอ่ะ คุณปักลงไปอ่ะมันไม่ได้แปลว่าปักแล้วมัน จะมีจังหวะให้คุณตีในทันที บางทีคุณปักแล้วไม่ได้ใช้ครับ เดี๋ยวผมเก็บ stack ก่อน เนี่ย พอคุณปักไปแล้วอ่ะ แล้วคุณโอ้ กระโดด dash หลบ แล้วไปตีที่อื่นเห็นปะผมจะเก็บ stack ได้ในขณะที่ ผมไปตีตัวอื่น อย่างเงี้ยเห็นปะ stack ขึ้นละ ผมปักอีกอันหนึ่งเห็นไหม ก็คือจะมีจังหวะ เป็นการเพิ่มจังหวะให้คุณในการใช้ ระฆังในการทำ damage บอสนะครับ เนี่ยแล้ว damage AOE อันนี้คือ damage ไม่ได้แรงนะครับ แต่ แรงครับ <laughs> ก็แรงอยู่ดี ไม่ได้ว่าเบาจนแบบเล่นไม่ได้ เบาจนแบบรู้สึกวุ่นวายยุ่งยากอะไรเงี้ย มันก็เป็นตัวที่ยังแรงอยู่ดี แล้วผมเชื่อว่าหลังจากที่ผม gen power charge ได้แบบเนี้ย ต่อไปผมจะเริ่มบิวสาย power charge ได้ แล้วทำให้ไปเล่น ไปจบที่ บิวเป็นFlicker Strike ได้ แต่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนวิธี gen Frenzy เพราะ gen Frenzy ในระบบเนี้ยมันยังแบบขาดอะไรบางอย่างอยู่เดี๋ยวค่อยไปแก้กันแต่เนี้ยบอกเลยว่า ถ้าคุณบิวมาทางเนี้ย Act 3สบายแน่นอน แล้วยังไปได้สบายไกลๆ นะครับ วิธี gen Frenzy Charge ไม่ได้มีแค่เพียงวิธีที่ใช้ตัว Combat Frenzy เท่านั้น มันยังมีวิธีที่ใช้ skill freeze ตัวนี้ ก็ได้ เนี่ยคุณปักแล้วก็ตีเข้าไปใช่ไหม เออ คุณปักอาจจะวางปัก คุณอาจจะปักแล้ววางระฆัง แล้วก็ตีอะไรเงี้ยก็จะสามารถ gen Frenzy ได้เพราะว่าตัว Combat Frenzy มันบอกว่ามันจะ gen Frenzy ได้เมื่อ freezing ด้วย ซึ่งไอ้ท่าปักเนี่ยมันมีค่า Frenzy ค่อนข้าง เอ้ย ค่า freeze ค่อนข้างสูง คือปักแล้วส่วนมากจะ freeze ได้ ทำให้มันสามารถที่จะ gen power charge ผ่านจาก Frenzy มาได้นะ อย่าลืมอัพ node resonance node resonance นะครับ อย่าลืมอัพนะครับ ถ้าเกิดคุณจะใช้วิธีนี้นะ นอกจากใช้ skill Frozen Locust ตัวนี้แล้วเนาะมันยังมีวิธีก็คือใช้ Sniper Mark สำหรับคนที่เล่นสาย Critical Sniper Mark เมื่อคุณตีติด cri ใส่ตัวที่ติด Mark แล้วอ่ะคุณจะได้ Frenzy Charge ซึ่งคุณต้องแปะก่อนไง คือคุณต้องแปะ Sniper Mark ก่อน แบบคุณจะไล่ด้วยมือ คือใส่ลงไปแล้วก็ไล่ด้วยมือ เนี่ย
Not yet.
คือคุณจะไล่ด้วยมืออย่างเงี้ย ก็ได้ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือใช้ Cast on Shock ก็ต้องเลือกคุณต้องเลือกวิธีเล่นเอานะว่าคุณจะใช้แบบไหนใช้ Cast on Shock แล้วก็ใช้เป็น Sniper Mark เสร็จปุ๊บคุณก็เอาเม็ดนี้ออกครับ Electrocute ออกทำให้มอนติดช็อคได้พอติดช็อคแล้วเมื่อสถานะคุณเก็บ เมื่อคุณเก็บ stack ของ Cast on Shock ถึง เก็บ Energy เนี่ยถึงอ่ะมันจะปล่อย Sniper Mark ออกไปให้คุณ คุณก็ยิงไปเรื่อยๆ มันติด cri คุณก็ได้Frenzy Charge พอได้ Frenzy ก็จะถูก convert จะถูกแปลเปลี่ยนเป็น power charge แต่วิธีนี้ผมมองว่าในช่วงต้นเกมอ่ะ cri เรายังไม่สูง อาจจะยังไม่เหมาะที่จะใช้ Sniper Mark เท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยยังไม่ใช้นะครับจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ Siphon Strike ซึ่งช่วงแรกผมใช้อยู่เหมือนกันนะก็คือมันจะแทงไปอย่างเงี้ยแทงแค่นี้เลย แต่ถ้าแทงใส่ตัวที่ติดช็อคอยู่อ่ะมันจะได้ power charge ครับคุณมาดูที่ skill มันบอกว่าจะ dash โจมตีเข้าไปเป็น skill blink นะครับ ถ้าเกิดกดใส่ศัตรูมันจะ blink เข้าไปเลยเนาะแล้วก็ใช้ staff เราในการตี ซึ่งถ้าศัตรูตัวนั้นติดช็อคอยู่ มันจะปล่อยไฟฟ้าออกมา แล้วดูดกลายเป็น power charge ของเรา เออ ซึ่งอันเนี้ยมันเข้าใจง่ายเนาะ คุณก็แค่ยิงสายฟ้าไปเรื่อยๆ จนติดช็อค แล้วคุณก็กระโดดเสียบปัก เสียบปุ๊บคุณได้ power charge เลยจบ แต่ว่ามันไม่ค่อยคล่องครับ หลังจากที่ผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่าแบบ ผมใช้วิธีนี้เล่นมาในไลฟ์ก็ใช้วิธีนี้เล่นมาอยู่สักระยะ แต่ก็ยังรู้สึกว่าแบบมันยังไม่ใช่อ่ะ มันยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องในการเล่นสายเนี้ย ผมก็เลยไปหาวิธีมาว่า เอ๊ะแล้วมันจะใช้วิธีไหนบ้างจนมาเจอไอ้วิธีเนี้ย Combat Frenzy แล้วตามด้วยใช้ Electrocute เนาะคือเท่าที่ผมเห็นส่วนมากเขาแนะนำว่าใช้ Combat Frenzy แล้วก็มาใช้ตัวเนี้ยครับ Frozen Locust ตัวเนี้ย เออ มันก็ได้แหละ แต่ว่าผมว่ามันก็ยังไม่พออยู่ดี แต่พอมาใช้เป็น Electrocute อะโอ้เหลือเลย ใช้คำว่าเหลือเลยจะเห็นว่าผมมี Frenzy สะเอ้ย มี Power Charge อะสามขั้นบ่อยมาก ตอนที่ผมเล่นมา เดี๋ยวผมไปให้ดูอีกหน่อยหนึ่งก็ได้นะ คือจะเห็นว่า Frenzy มันขึ้นเร็ว หมายถึงว่าได้ Power Charge เร็วอะนะ เนี่ยผมได้สองอะนะ แป๊บเดียวเอง เนี่ย แล้วก็กด buff ยิงไป เห็นปะเร็วจะตายสบายหายห่วง เนี่ยได้สามอีกแล้ว ก็ตีไป เนี่ยครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ง่ายๆเลยนะจ๊ะ โอเค ก็ส่วน node ที่อัพนะครับ ช่วงแรกที่คุณอัพมาใน act แรกเนาะคุณอัพขึ้นมาทางนี้เลยครับ Attack 10%นะ สำคัญมากนะครับ Attack 10%ช่วงแรกมันช่วยให้คุณเล่นง่ายขึ้น ช่วงแรกบอกเลยว่า monk เป็นตัวที่ dodge ด้วยมือเรา ตัวบางมาก dodge ไม่ไหว shield ไม่มี <laughs> คือไม่มีคนด้านป้องกันอะไรเลย เพราะว่า มันคือตัวสายหลบอะช่วงแรกมันเล่นยากจริง เพราะฉะนั้นเอา damage เข้าสู้ครับ ใช้ damage เข้าสู้เลยนะ เราปั๊มเลือดแล้วก็เอา damage เข้าว่าเลยใช้ Attack 2 อันเลยเนาะแล้วก็ขึ้นมาที่ Attack Speed ตัวนี้เนาะเอ้ยไม่ใช่ ใช่ Attack กับ Cast Speed แล้วก็บวก5 Dex 5 Int นะ ตัวนี้ node นี้ดีนะครับ แล้วก็ขึ้นมาที่เพิ่ม chance ที่ shock shock ที่ chance <laughs> chance to shock นะครับ 15%ขึ้นมา node นี้เลยนะ ไล่มาตามนี้เลยครับ ไล่ไปตรงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะมาที่ตรงนี้ครับ Attack Speed 4%ตรงนี้นะ Attack Speed 3% 4%แล้วก็บวก Attack 10% 10% 30%เมื่อเลือดเต็มนะครับ เอาหมดเลยนะ ส่วนอันนี้อาจจะไม่ต้องเอาก็ได้นะครับ เพราะว่า เราไม่ได้สร้าง ally ในระยะ คือถ้าเกิดคุณเล่นสายที่ผสมกับ minion มันก็อาจจะเหมาะเลย นะ ก็ลองดู เพราะว่า Attack 16%คือเยอะ เยอะมาก มันดี มันดีจริง พอคุณอัพ node ตรงนี้เสร็จปุ๊บ ผมแนะนำให้คุณอัพตรงขึ้นมาเลยครับ อัพตรงขึ้นมาเลยนะ ลงมาทางนี้ครับ Damage Penetrate 18% Lightning Resistance แปลว่า Damage จะเจาะสายฟ้า 18%ซึ่งคุณเล่น skill สายฟ้าเป็นหลัก มันจะทำให้ง่ายต่อการเล่นในช่วงแรกสุดๆเลยครับ พออัพแล้วแบบ damage ขึ้นกระฉูดเลย นะ node ต่อไปที่ผมแนะนำให้อัพคือ node นี้ครับ เพิ่ม damage จากธาตุเมื่อศัตรูติดช็อค เพราะช่วงแรกเราติดเล่นติดช็อคบ่อยเนาะ ก็จะเอามาทางนี้ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังใช้อยู่นะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วถึง skill wave จะไม่ติดช็อค แต่ skill อื่นที่เป็นสายฟ้ายังติดช็อคอยู่นะครับ ผมก็ยังใช้อยู่ นะ ซึ่ง node ระหว่างทางมันให้เป็น element damage ก็คือมีผลกับสายฟ้า แทบทั้งนั้นเลย นะครับ ส่วน stat ที่เลือกหลักๆเนี่ยเราจะเลือกเป็น int กับ dex นะ ส่วน strength นี่แล้วแต่คุณเลยนะว่าคุณจะใส่ strength เท่าไหร่บ้าง แต่ผมแนะนำให้คุณใส่ int กับ dex เยอะๆ เพราะว่า skill ที่คุณจะใช้อะ skill พวกเนี้ยมันจะใช้ int กับ dex ค่อนข้างสูงเนี่ยใช้ dex 46 int 46 นะครับ คือจะใช้ 2 ค่านี้เป็นหลัก ตอนแรกที่ผมอัพ strength มาผมอัพมาเพื่อใช้ totem ด้วย แล้วก็ตอนหลังที่อัพก็คือพอ stat มันเหลือ คือผมมี dex 100 แล้ว int 77 แล้ว ผมรู้สึกว่ามันเกินเลเวลไปหน่อยนึง ก็เลยว่าเอาไปอัพ strength เพื่อเอาเลือดในช่วงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวผมค่อยไปรีทีหลัง นะฮะ อันนี้คือเหตุผลที่ผมอัพไว้แบบนี้ พอคุณอัพ node ฝั่งนี้เสร็จปุ๊บ คุณอาจจะมาอัพ node นี้ต่อครับ มาทางนี้เนาะ ได้ socket gem หนึ่งอัน ผมยังไม่ได้ใส่ฮะลืม เอาเนี่ยครับ Lightning Penetrate อีก 6%นะ แล้วก็ตรงนี้อีก 8 เอ้ย อีก 15% Light Damage Penetrate Lightning Resistance ตรงนี้นะฮะ 15%เราค่อยมาฝั่งนี้นะฮะ เพิ่ม Attack ของ Attack Speed ของกระบอง มาอัพ attack speed ฝั่งนี้เพิ่ม ทีเนี้ยพอเราบิวตรงนี้หมดแล้วเนี่ย เพิ่ม attack speed เพิ่มตรงนี้อีก แล้วก็มีเพิ่มตรงนี้อีก node หนึ่งเป็น attack speed 8%คือเพิ่มรัวๆเลยนะ ผมว่าอาจจะพอแค่ตรงนี้ การไอ node ข้างบนเนี่ย เราจะอัพถึงแค่ตรงเนี้ย คืออันเนี้ยผมยังรู้สึกว่าแบบไม่น่าจะจำเป็นขนาดนั้น กับสายสายฟ้าด้วยแล้วอะนะ ผมยังแบบจำเป็นไหม increase 30% defense ไว้ ขอคิดดูก่อน เพราะตอนนี้ยังเล่นไม่ถึงแล้วยังรู้สึกไม่ได้จำเป็นเขา defense เราไม่น่าจะมีให้เพิ่มขนาดนั้นนะเพราะเราเล่นสายหลบเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันทีหลังว่ามันจะเป็นยังไงอัพมาทางด้านล่างน่าจะดีกว่า เพิ่มแม่นยำเพิ่ม crit damage เนาะต่อจากนี้ผมจะอัพอะไร หลังจากนี้ผมอาจจะอัพมาทาง power charge ตรงนี้ครับ เพิ่ม power charge เนาะเราก็จะหา node พวก power charge เพิ่มนะครับ node ที่เกี่ยวกับ power charge คุณอาจจะพิมพ์ว่า power charge เนี่ยก็จะเห็นเรามีไฮไลท์อะไรบ้างเนาะก็จะเริ่มมาอัพอะไรพวกเนี้ยครับ เพราะว่าเราเริ่ม gen power charge ได้ค่อนข้างง่ายแล้วทีนี้เราจะมาสะสม power charge ละแล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ critical เราจะเริ่มไปทางสาย critical เยอะขึ้นละหลังจากนี้ คิดว่าบิวเนี้ยผมจะจบ Act 3 ได้เราไปเริ่ม Act 3 แบบยากเอ้ย Act 1 2 3 แบบยาก แล้วก็คงเน้น power charge กับ critical ใน node ทั้งหมด รวมถึงของสวมใส่ก็จะมีเปลี่ยนเรื่อยๆบ้างนะครับ ตอนนี้ของที่ผมใส่คือบอกเลยว่าที่ผมใส่ไอ้เพชรพวกนี้เข้าไปด้วยเนี่ยคือ ตอนแรกมันพอเรา gen power charge ได้อะทุกอย่างมัน smooth หมดแล้วอะ damage มันดีหมดเลย แต่โดนบอสทีเดียวตายว่ะ มันแบบ โอ้ อะไรวะเนี่ย ก็เลยเริ่มใส่ resist ใส่ armor เข้าไปแบบนี้นะครับ ก็หวังว่ามันคงจะช่วยผมได้เยอะจริงๆ เพราะว่าค่าหลบผมตอนแรก 15%ตอนนี้ขึ้นมา 64%ละอ้าวสวัสดีคนทักทายนี่นะ โอเค งั้นคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนเล่น Monk กันอย่างมีความสุขนะจ๊ะ เดี๋ยวผมยังคงมีไลฟ์เรื่อยๆเนาะแต่ผมจะมาช่วงประมาณ5ทุ่มเป็นต้นไปนะจนถึงประมาณสักตี 2ตี 3แล้วแต่วันแล้วกัน ก็ถ้าใครว่างใครมีคำถามก็เข้ามาดูในช่วงที่ผมไลฟ์ไม่ว่าจะถามเรื่อง build totem build monk ได้หมดเลย build totem ยัง work อยู่ก็คือกำลังทำอยู่ ตอนนี้กำลังทำไอเว็บ build ให้อยู่คือผมกำลังศึกษาการใช้เว็บ build อยู่นั่นแหละนะครับก็ขอขอบคุณมากๆถ้าใครสนใจก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับยังไงรบกวนฝากคอมเมนต์กันหน่อย ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์แบบอะไรก็ได้ครับ ส่งสติ๊กเกอร์ตัวหนึ่งก็ได้ครับผม เพราะทุกคอมเมนต์ของคุณจะทำให้ลิงก์ของผมนั้นมันไปโชว์ที่ฟีดคนอื่นได้เยอะขึ้นนะครับ มันเป็นระบบ AI ของทาง YouTube เขาก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ